เปิดประวัติตัวตุลานนท์ครับครอบครัวนักเคลื่อนไหวการเมืองเผยวิธีเลี้ยงลูกอย่างไรให้เข้าคุกครับ เพจดังบนโลกออนไลน์เจ๊จุกคลองสามครับโพสต์ระบุว่างงไหมละมึงพ่อแม่มาขอประกันตัวออกไปเหมือนเดิมอีกแล้วเหตุผลเนี่ยกลัวเรือนจำจะดูแลไม่ดีแล้วจะขิดวนอีหลอบเดิมอีกแล้วออกมาอยู่บ้านรักษาตัวหายแล้วทำผิดกฎหมายต่อ พ่อและแม่ตะวันไม่เห็นด้วยครับชี้ไม่เห็นด้วยวิธีการเชิงอหิงสาอดอาหารอดน้ำไม่รับการรักษาแต่ก็ตระหนักว่าวิธีการที่ทำร้ายตัวเองเช่นนี้อาจเป็นอาวุธเดียวของประชาชนคนธรรมดาครับจากประเด็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับกรณีสะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศหลังกลายเป็นข่าวใหญ่ประเด็นบีบแตรใส่ขบวนเสด็จก่อนจะเผชิญหน้ากับกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันจนเป็นดราม่าร้อนบนโลกโซเชียลและในตอนนี้ตะวันนะครับก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมพร้อมประกาศงดน้ำงดอาหารเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้นักโทษการเมืองทุกคนครับ โดยเพจดังบนโลกออนไลน์นะครับเจ๊จุกคลองสามเนี่ยก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างหนักเลยนะครับถึงบุพการีของตะวันเนี่ยโดยโพสต์นะครับระบุว่างงไหมล่ะมึงพ่อแม่เนี่ยมาขอประกันตัวออกไปเหมือนเดิมอีกแล้วเหตุผลเนี่ยเพราะกลัวเรือนจำจะดูแลไม่ดีแล้วจะขิดวนอีหลอบเดิมอีกแล้วออกมาอยู่บ้านรักษาตัวหายแล้วทำผิดกฎหมายต่อเข้าอีกรอบโอ้ยปัญหาเยอะก็ใช้เชือกค่ะเร็วสุดงานนี้ครับคุณผู้ชมโซเชียลออกความคิดเห็นกันเดือดเลยครับระบุว่าต้องถามว่าอบรมสั่งสอนลูกเนี่ยกันยังไงลูกถึงเข้าไปอยู่ในคุกลูกคนข้างบ้านเขาเป็นยังไงบ้างชะโงกหน้าดูตัวอย่างหน่อยไหม เรือนจำดูแลไม่ดีแล้วพ่อแม่ดูแลดีหรอให้พ่อแม่เนี่ยเข้าคุกแทนเถอะตัวเองทำผิดประท้วงอดอาหารยังกล้าขอปล่อยตัวชั่วคราว นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมโซเชียลครับยังมีการถามถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับที่ก่อนหน้านี้นะฮะตะวันเนี่ยถูกดำเนินคดีกรณีไลฟ์สด Facebook รอรับขบวนเสด็จบริเวณถนนราชดำเนินเมื่อวันที่ห้ามีนาคมปีหกห้าครับและได้รับการประกันตัวแต่ภายหลังเนี่ยถูกถอนประกันนะฮะโดยตะวันโพสต์และแชร์ข้อความใน Facebook ที่เข้าข่ายผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองและมีพฤติกรรมขับรถเข้าใกล้พื้นที่รับเสด็จวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกห้า นะครับศาลเนี่ยได้สั่งเพิกถอนการประกันตัวและนำตัวส่งเข้าทัณฑสถานหญิงกลางระหว่างนั้นครับตะวันเนี่ยอดอาหารประท้วงเป็นระยะเวลากว่า สามสิบเจ็ด วันจนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับอาสาเป็นนายประกันให้กับตะวันและได้รับการประกันตัวโดยศาลนะครับได้มีคำสั่งให้นายพิธาเนี่ยเป็นผู้ดูแลกำกับความประพฤติของจำเลยมีอำนาจในการว่ากล่าวเงื่อนไขของศาลเนี่ยอย่างเคร่งครัดหากมีการกระทำผิดเงื่อนไขถือว่าผู้ร้องขอปล่อยชั่วคราวเนี่ยผิดสัญญาประกันครับ โดยศาลนะครับได้มีการสอบถามว่าหากปล่อยตัวชั่วคราวตะวันแล้วเนี่ยนายพิธาในฐานะนายประกันจะให้ความมั่นใจต่อศาลได้อย่างไรว่าจะกำกับดูแลจำเลยได้คุณผู้ชมฟังประโยคนี้ดีๆนะครับนายพิธาตอบว่าตนเนี่ยยินดีทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแลเพื่อให้ตะวันปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาลจะทำหน้าที่คอยตักเตือนและดูแลตะวันเองโดยพ่อและแม่ของตะวันเนี่ยยินยอมให้ศาลแต่งตั้งพิธาเป็นผู้กำกับดูแลของตะวันด้วยอันนี้นับว่าพิธาเนี่ยเป็นพ่อคนที่สามของตะวันหรือเปล่าครับอ่ะศาลถามต่อมานะครับว่าหากตะวันเนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกไปแล้วและทำผิดเงื่อนไขของศาลอีกพิธาในฐานะนายประกันและผู้กำกับดูแลจะทำอย่างไรนายพิธาตอบมั่นใจเลยครับว่าจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ตามกฎหมายได้ให้อำนาจรับรองไว้ครับ แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมในเวลาต่อมาครับเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ปีหกหกนะครับนายพิธาเนี่ยถึงขั้นกล่าวยกย่องตะวันในสภาแบบเท่ๆเลยครับว่าทุกครั้งที่ผมไปหาคุณตะวันเนี่ยผมมองตาตะวันแล้วเห็นพี่พิมพ์ลูกสาวของผมอยู่ในนั้นนอกเหนือจากนี้ครับโซเชียลยังมีการขุดประวัติพ่อและแม่แท้ๆของตะวันนอกเหนือจากนายพิธานะครับอย่างนายสมหมายตัวตุลานนท์และนางกาหลงตัวตุลานนท์โดยเมื่อสองกุมภาพันธ์ปีหกหกสำนักข่าว บี บี ซี ประเทศไทยเผยบทสัมภาษณ์ว่าถ้าจะถามความคิดเห็นของพ่อแม่ว่าอยากให้ลูกทำอย่างนั้นไหมมันสุดโต่งเกินไปพ่อแม่เนี่ยไม่มีใครอยากทำแต่ถ้าลูกอยากจะทำแล้วพ่อแม่ต้องสนับสนุนไหมก็ต้องสนับสนุนนายสมหมายตัวตุลานนท์พ่อของตะวันกล่าวกับ บี บี ซี ไทยครับ โดยพ่อและแม่ของตะวันนะครับยอมรับว่าไม่เห็นด้วยกับวิธีการต่อสู้ของบุตรสาวแต่ก็เข้าใจถึงอุดมการณ์เพื่อประชาธิปไตยและความยุติธรรมรวมถึงนิสัยของบุตรสาวเนี่ยที่ห้ามไปเขาก็คงไม่เชื่อเราเราทำอะไรไม่ได้แหมอันนี้เนี่ยหมายถึงว่าลูกเนี่ยดื้อหรือเปล่าครับหัวรั้นหรือเปล่าครับพูดไปไม่ฟังเนี่ยเธอนะฮะจะอดข้าวและอดน้ำนั่นทำให้นายสมหมายหรือว่าพ่อของตะวันเนี่ยบอกว่าไม่อดน้ำได้ไหมเพราะรู้ว่าหากร่างกายของคนเราเนี่ยยังได้น้ำมันก็สามารถต่อชีวิตให้อยู่รอดต่อไปได้นายสมหมายเนี่ยก็บอกว่าอดข้าวอย่างเดียวไม่ได้หรือไม่ต้องอดน้ำตะวันเนี่ยบอกไม่ได้นายสมหมายเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านโดยระยะทางที่นายสมหมายกลับบ้านวันนั้นนะครับเป็นช่วงที่เขาเนี่ยได้คุ้นคิดว่าหากพ่อแม่ห้ามตะวันไม่ให้ทำตามความต้องการเนี่ยลูกสาวของพวกเขาจะยิ่งมีภาระทางใจกับที่บ้านอีกคุณผู้ชมฟังดีๆนะฮะนั่นแหละจึงทำให้ผู้เป็นพ่อตกลงใจว่าอาจเป็นอีกครั้งที่ห้ามลูกสาวไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าถอนประกันแล้วเข้าคุกถ้าเกิดว่าเขาไม่สบายใจมันจะยิ่งทำร้ายเขาผมเลยบึ่งกลับบ้านหาแม่เขาแล้วคุยกับแม่เขาว่าเออลูกเนี่ยไม่ยอมแน่ๆเลยยังไงก็ต้องให้ทำแต่ถ้าทำแล้วเรามาคุยกันดีกว่าว่าเราจะให้ลูกเนี่ยเป็นยังไงให้เขารักษาตัวเองให้เขาเนี่ยรักษาชีวิตไว้ ด้านนางกาหลงนะครับเล่าว่าเมื่อได้ยินลูกสาวพูดแบบนั้นเนี่ยทราบทันทีว่าไม่สามารถเปลี่ยนใจตะวันได้ครับและรู้แน่ชัดว่าครั้งนี้ตะวันยอมแลกด้วยชีวิตเลยเหมือนกับว่าจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันแต่นั่นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พ่อและแม่อยากเห็นครับแน่นอนครับว่าเธอและสามีเนี่ยไม่เห็นด้วยกับวิธีการเชิงอหิงสาอดอาหารอดน้ำไม่รับการรักษาแต่ก็ตระหนักได้ครับว่าวิธีการทำร้ายตัวเองเช่นนี้อาจเป็นวิธีเดียวของประชาชนคนธรรมดามันอาจเป็นอาวุธเดียวที่เขามีอยู่ที่จะต่อสู้กับเผด็จการได้นางกาหลงแม่ของตะวันระบุครับอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับเป็นการเลี้ยงลูกที่ผิดหรือถูกคุณผู้ชมเนี่ยต้องตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะฮะทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดไลค์กดแชร์และเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะฮะ